สวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำผัดถั่วงอกกันอันดับแรกเลยนะครับผัดถั่วงอกของเราก็จะมีถั่วงอกเนาะแล้วก็จะมีเต้าหู้แข็งนะครับเราใช้เต้าหู้แข็งส่วนใครจะใส่หมูสับไปด้วยก็ได้นะครับหรือใครจะ ใส่เป็นหมูสามชั้นก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ความชอบเลย อันดับแรกจะมาทอดเต้าหู้ให้ดูว่ากระทะเหล็กของเรานี่มันร้อนไวเหมือนกันนะ จะทอดของนี่น้ำมันต้องเยอะนะ ไม่น้ำมันใส่มาแค่ผัดเองไม่พออีกนะสงสัยดูแล้วเนี่ย
เอาไหม ออกอีกสองนะ โอเคค่ะ
แล้วก็ขอเดี๋ยวขอไอ้นี่ด้วยขอถ้
ถ้วย
วยที่เป็นอย่างเงี้ย
ถ้วยที่เป็นของ
เต้าหู้แข็งนะครับเราจะหั่นแบบสี่เหลี่ยมนี้หรือจะหั่นอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ตามใจชอบเลยตามถนัดเลยนะครับเต้าหู้แข็งนะครับหั่นเป็นแบบนี้นะครับเต้าหู้แข็งคือเต้าหู้แข็งที่มันแข็งมาแล้วอย่างนี้นะไปตลาดเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าเต้าหู้แข็งคืออะไรเนาะ ส่วนผมว่าผมจะหั่นอีกหน่อยนึงนะ ใส่น้ำมันให้ท่วมของที่เราจะทอดนะครับพี่เวลาเราจะทอดของเนี่ยเราต้องใส่น้ำมันให้มันเยอะหน่อยนะเพื่อ ของทอดเรามันจะได้กรอบนะครับถ้าเราใส่ไม่เยอะพอมันจะเหมือนเป็นผัดมากกว่านะแต่ถ้าเกิดใครมีน้ำมันแบบเขาเรียกว่าไงนะแบบ ฟิกแบบพอดีก็ค่อยๆทอดทีละหน่อยก็ได้ครับอันนี้ เต้าหู้แข็งน่าจะประมาณ1ก้อนเขาหั่นมาหมดเลย เดี๋ยวผมแบ่งทอดเป็นแล้วก็ทำเป็น2เมนูทำเป็นผัดถั่วงอก1แล้วก็เต้าหู้ทอดแข็งอีก1ทำเป็น2เมนูดีกว่า อันนี้ผมไม่ได้ใช้มีดนะผมใช้ด้ามช้อนหั่นให้ดูเลยนะประยุกต์เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นครัวที่เราจำลองขึ้นมานะครับค่อนข้างที่จะทำอาหารลำบากหน่อย นะครับแต่ก็ถือว่าทำได้แต่ก็คือไม่ถนัดเท่าในครัวปกติเราจะอยู่ในครัวนะครับแต่อันนี้ออกมาไลฟ์สดด้วยเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เชฟใช้รุ่นอะไรอยู่คะ
กระทะเหล็กที่ผมใช้อยู่คือไซส์34 เซนนะครับ34 เซนอยู่ที่ตะกร้าเลยนะ
ออกไปแล้วอีก2ใบค่ะ
เราจะทอดเต้าหู้ให้แข็งก่อนนะครับให้กรอบก่อนเลยให้เหลือง แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยผัดถั่วงอกนะครับ เตาที่ผมใช้นี่คือเป็นเตาบ้านธรรมดาเลยนะบางคนถามว่ากระทะเหล็กเนี่ยมันใช้กับเตาบ้านได้ไหมนะครับผมก็ใช้ให้ดูเลยนะว่ามันใช้ได้แต่มันอาจจะร้อนช้าหน่อยแต่เดี๋ยวนี้มันอันนี้ผมซื้อมานานละ แต่เดี๋ยวนี้มันมีแบบใหม่มันมีเขาเรียกว่าไงอะเตาบ้านแบบที่ มันแรงอะ มันจะมีแบบใหม่ขึ้นมานะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ
อันนี้เรา
มาละ
โฟกัสที่เตาใช่ไหม
น้ำมันผมมาละใช่โฟกัสเตาสอนทำอาหารอยู่ น้ำมันมาละใส่ให้มันท่วม เวลาทำอาหารนะครับเราจะแยกน้ำมันทอดกับน้ำมันผัดไว้ น้ำมันทอดเนี่ยเราหาภาชนะอันใดอันหนึ่งก็ได้จะเป็นเขาเรียกว่าไงหม้อแขกก็ได้ อย่างนี้เขาเรียกหม้อเนี่ยหม้อตะเหล็กแบบนี้ก็ได้นะครับหาปิดฝาไว้เอาไว้สำหรับทอดล้วนๆเลยทอดไก่ทอดเฟรนช์ฟรายทอดพวกของทอดทุกอย่างเลยทอดปลานี่ก็ควรแยกด้วยนะพี่การทอดอาหารนะครับทอดปลาเนี่ยปลามันจะมีกลิ่นคาวเนาะพวกทอดของทะเลเนี่ยเราพยายามแยกไว้ให้ดีไว้นะครับมันจะดีที่สุดเลย ถ้าแยกไว้ก็ดีแต่ถ้าแยกไม่ได้ก็มันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าแยกไว้มันจะดีกว่าครับเพราะว่ากลิ่นอาหารมันจะได้ไม่ปนกันนะ อันนี้คือโดนลมแอร์ด้วยนะนี่ผมยกเปลวไฟให้ยกให้ดูนี่เห็นไหมโดนลมแอร์ด้วยนะทำให้มันร้อนยากอีกนะ
พี่จี๊บสวัสดีค่ะ
กระทะเหล็กนะครับ34เซน34เซนน้ำหนัก800กรัมนะครับ34เซนน้ำหนัก800กรัมนะครับเราจะทอดเต้าหู้ไปเรื่อยๆเลยนะครับให้มันเหลืองกรอบเลยนะ ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับถ้าเกิดใช้เป็นเตาบ้านนะแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นเตาแบบทั่วไปเนี่ยแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ สบาย ถ้าเป็นเตาหัวฟู่นะแป๊บเดียวเหลืองร้อนเลยครับ
34 เซนเหลือ3ใบแล้วนะจ๊ะ
แล้วต่อไปจะมาปรุงนะครับถั่วงอกเนี่ยประมาณกำมือหนึ่งน่าจะประมาณราวๆ150กรัม150กิโลกรัมไม่ใช่กิโลดิกรัมเนาะ150กรัม นะครับเนี่ยประมาณนี้นะถั่วงอกที่เราใช้ วิธีการปรุงนะครับก็ ใส่ซอสแม็กกี้ไอเรื่องซอสเนี่ยมันแล้วแต่เราเลยนะว่าเราชอบใช้อะไรใส่ซอสปรุงรสเนี่ยครับแล้วแต่เราเลย มีซอสปรุงรส มีผงชูรสแล้วแต่ตามใจชอบแล้วก็มีน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับใส่ประมาณ1ช้อนชานะครับแล้วก็ รสดีปลายช้อนนะครับแล้วก็น้ำมันหอยอีก1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยอีก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทย เราใส่ปรุงไว้ตรงนี้เลยนะพอเวลาตอนผัดมันจะง่าย เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะครับ น้ำอีกประมาณสักกะเอานะครับประมาณ50 ml หรือหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะพี่เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราผัดเนี่ยน้ำมันจะออกมาจากถั่วงอกด้วยแล้วก็ซอยต้นหอมเป็นข้อๆไว้นะ เวลาเราทอดของนะครับพยายามคนขึ้นมานะ ไม่บอกเอาตะแกรงช้อนของให้หน่อย ช้อนของทอด โอ้ขาดเลือดนะผัดถั่วงอกนี่ขาดเลือดขาดไม่ได้เลยเลือดเนี่ยอร่อยเวลาทานกับผัดถั่วงอกเนี่ยเข้ากันมากเลย นะครับ ตรงนี้เราเลือกความกรอบเลือกความเหลืองได้ตามใจชอบเลยถ้าเหลืองมากๆเนี่ยมันจะเริ่มแข็งตัวมากๆนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยต้องทอดให้เหลืองแข็ง มันจะกรอบครับพอเวลาทำอาหารนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเต้าหู้แข็งเราเริ่มได้กันนะครับ หลังจากเต้าหู้ของเรานะครับเริ่มเหลืองกรอบแล้วนะครับเราก็จะตักขึ้นนะครับ
36 เซนออกไป1ใบจ้า
วิธีการตักขึ้นก็คือใช้กระชอนตักแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงนะครับเราจะมีกระชอนแบบที่มันถี่ๆกับกระชอนที่มันเป็นแบบรูใหญ่ๆรูใหญ่เนี่ยเอาไว้ตักของขึ้นอย่างนี้มันจะน้ำมันจะออกไวและไอ้กระชอนถี่ๆเนี่ยเอาไว้พวกเศษอาหารเล็กๆน้อยๆที่ กระชอนใหญ่มันตักไม่ได้นะครับแล้วก็เริ่มแบบนี้เลย แล้วน้ำมันถามว่าน้ำมันตรงนี้จะเอาไปทำอะไรดีนะครับมันเยอะขนาดนี้นะครับเก็บไว้เอาไว้ทอดอาหารต่อไปเก็บไว้นะครับผมขอปิดแก๊สก่อนทำตรงนี้มันไม่ถนัดนะครับ เราจะเก็บไว้เอามาผัดของได้ไหมของน้ำมันทอดเนี่ยได้
กระทะเหล็กใช้ทอดได้ด้วยเหรอคะ หนักอยู่นะ
นะครับพอหลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับเราจะเหลือน้ำมันไว้หน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการผัดผักบุ้งนะครับเอ้ยผัดไอ้ ถั่วงอก พอเปิดแก๊สขึ้นมากระเทียมมีไหม
มีด เอาปลาเขามาให้แล้วมายัง
มาแล้วกระเทียม
ไม่มี
มีปะ
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่แต่มีในครัว
แต่มีในครัว
แล้วเราก็จะแบ่งเต้าหู้นะครับแบ่งเต้าหู้แข็งเนี่ยเอามาใส่ในถั่วงอกเราเลย เพื่อแบบผัดทีเดียวเลย กระเทียมจะใช้กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้กระเทียมไทยจะหอมกว่าแต่แพงกว่าถ้าเป็นกระเทียมจีนจะถูกกว่านะครับแต่ความหอมน้อยกว่าถามว่าคนทานแยกแยะออกไหมว่าอันนี้เทียมไทยเทียมจีนนะครับแยกออกนะครับเพราะว่ามันจะใหญ่กับเล็กแต่ถ้าเกิดเราเอามาสับละเอียดละเอียดก็แยกกันไม่ค่อยออกอันนี้ก็ต้องบอกเรียนตามตรงเลยนะเพราะว่าผมเป็นคนพูดตรงๆนะเวลาทำอาหารหรือเวลาสอนใครทำอาหารเนี่ยเราจะใช้ความจริงเข้าพูดนะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบสร้างภาพหรือสร้างอะไรที่มันไม่ใช่เป็นแบบ ความจริงขึ้นมาลูกค้าหรือคนที่เขาได้ความรู้ทางด้านการอาหารนะมันจะได้กันไปแบบผิดๆนะครับพอก็เลยต้องบอกก่อนเลยนะถามว่า คนรู้ไหมรู้แต่ก็บางทีกระเทียมจีนเนี่ยมันก็จะเหมาะกับทำอาหารบางประเภทแต่ถ้าพูดถึงตามตรงเลยกระเทียมไทยมันจะทำพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดทำพวกน้ำจิ้มพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะหอมกว่าแล้วมันจะฉุนกว่านั่นเอง แต่ก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะบางคนก็ไม่ชอบทานบางคนชอบทานกระเทียมจีนมากกว่านะครับก็ตรงนี้แล้วแต่เลยว่าคนชอบแบบไหนนะครับ เอ้ยรอกระเทียมสงสัยไม่ได้ผัดอ่ะผมไม่รอละนะเริ่มไปเลยผัดเลยใครมีกระเทียมใส่กระเทียมไปก่อนเลยนะครับ นะใครมีกระเทียมใส่กระเทียมไปก่อนเลยนะใส่กระเทียมผัดให้เหลืองนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
แก๊สมันอ่อนหรือเปล่าเว้ย
ไอ้นี่ลมแอร์มันแรง
ฮะแก๊สมันอ่อนหรือเปล่าวะ
ไม่ลมแอร์
ทำไมวันนี้มันผัดแปลกๆอ่ะ กระเทียมมาแล้วใส่ตามหลังได้ครับ เอารีโมทแอร์มาปรับแอร์มันไปหน่อยดิมัน
จะเป็นที่วางแก๊ส
ทำอาหารไม่ได้เลยมันลมมันพัดแรงเกินนะ ปรับขึ้นนะให้มันเลยข้ามหัวไปเลย เอาขึ้นอีก มานี่ปรับให้ คอนเทนต์กูไปปรับแอร์เล่นหมดละ
สวัสดี70ท่านด้วยจ้า หอม
รีโมทไม่ได้ผลรีมือเลยครับจบ อ่ะ พอเราปรุงไปแล้วนะครับเนี่ยน้ำก็จะเริ่มแห้งแบบนี้นะ เติมน้ำนิดนึงก็ได้เมื่อกี้เมื่อได้ปรับแอร์ แล้วก็ชิมครับ
34 เซนน้ำหนัก800 กรัมเหลือ 2 ใบท้ายแล้วนะ
พอเราเริ่มใส่ต้นหอมนะครับเราก็จะผัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะ หน่อยเดียวพอครับเพื่อให้ต้นหอมมันสุกนิดเดียวเพื่อให้ไม่เหม็นเขียวแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะพี่ง่ายมาก ถ้าแก๊สมันแรงกว่านี้นะมันจะไวกว่านี้มากเลยพี่อันนี้คือแก๊สมัน น่าจะใกล้หมด นะครับแล้วก็โดนลมแอร์มันพัดด้วยนะครับ เวลาทำอาหารด้วยกระทะเหล็กแบบนี้นะมันจะไม่ติดกระทะมันจะลื่นแล้วก็ ที่สำคัญของกระทะเหล็กเลยนะครับคือมันจะมีกลิ่นหอมของกลิ่นกระทะเหล็กนะครับ แล้วหลายท่านถามว่าใช้กระทะเหล็กเนี่ยแล้วมันทำความสะอาดยากไหมนะครับ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลย ตั้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยนะ วิธีการทำความสะอาดนะครับ แบบง่ายๆเลยพี่คือ เรายกไปที่ซิงค์ล้างจานครับ ไม่ต้องมาทำแบบผมนะ เพราะว่าของผมมันเป็นครัวจำลอง นะครับ ยกไปที่ซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็ ใช้ฝอยขัดหม้อนะครับ ในการทำความสะอาดเลยนะครับ ยกล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่อยากล้างด้วยอะไรนะ น้ำยาล้างจานนะครับ เพราะว่าน้ำยาล้างจานมันมีกรดด่างของมะนาวนะครับ มันมีกรดด่างของมะนาวมันทำให้กระทะเหล็กของเรานะครับ มันแห้งนะครับ มันทำให้กระทะเหล็กของเรามันแห้งนะครับ ใช้ฝอยขัดหม้อนะครับ ขัดเลยนะครับ กระทะเหล็กนะครับ หลังจากใช้งานไป 1-2 ครั้งจะเริ่มดำนะครับ มันจะเริ่มดำทั้งใบนะครับ ไม่ต้องตกใจมันนะ มันจะเริ่มค่อยๆดำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวมันนะครับ ล้างตรงนี้ลำบากมากเลย นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างจะเลอะหมด พอล้างเสร็จ เช็ดให้แห้งนะครับ ถ้ายกไปที่ซิงค์ล้างจานนะครับ เปิดน้ำใส่ทีเดียวเลยพี่ แล้วขัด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 มัน พอขัดเสร็จปุ๊บยกกลับมาที่เตา มาอังไฟเพื่อให้มันมีความร้อนมันอุ่นๆ ให้กระทะเราที่มันโดนน้ำเนี่ยมันไม่เย็น แค่นี้แหละครับ สนิมก็จะไม่ขึ้นแล้ว วิธีการดูแลแค่นี้เองครับ แล้วก็เอาผ้าเช็ดเนี่ย พอกระทะเหล็กของเรามันแห้งแบบเนี้ย สนิมก็จะไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่ กดหยุด นะครับ